โหวตสีขาวแม่งเลย อืม สีขาวไม่ได้เป็น impostor อ้อยเจ็บ อืม อืมโอ้โปรแกรม Among Us ดีกว่า อืมอืม หายไปซะ หายไปอู้โอ้โห มันมายากลนี่ว่ะโอ้ย what the fucker โอ้โห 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 what the fucker อืมโอ้โห โอ้โห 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 เอ๊ะ อะไรวะ อืม มันหลุดมาจากโปรแกรม เอ่อลุหลุดมาจากโปรแกรม อืม กูเด็กสีขาวแป๊บหนึ่ง อยากเข้ามานะ โอ้ กูขอเด็ก อืม ฮ่า นี่เอามาจากโปรแกรม Paint นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ระบาย ระบาย นี่ติดกับแพงติดกับแพง นี่เพิ่มอีก นี่ใหญ่ๆ อืม ใหญ่ๆ กระดัง อืม อ๋อมึงออกมาอยู่นี่นะหามึงไม่ออกมา อือสีแดง สีแดง สีแดงอ่านี่ระบายเออ ร้อนร้อนร้อนอ้อย เย็นชุ่มฉ่ำมาก มึงจะทำอะไรกับพวกมันดีว่า อืม นี่ นี่เครื่องคิดเลขฮึบ ฮึบ อืม ลดลง เฮ้ย ลดลง ลดลงแล้ว จะคิดอะไรวะ นี่เนี่ยเออ นี่ลบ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  อะไรวะ นี่เอาโปรแกรม Among อ้าไฟอยู่ไฟช็อตโอ้ไฟช็อตเอออ่า ช็อต Among Us เออเออเออ เออ เฮีย